สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ และขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่ง Super Thanks มาให้อาจารย์นะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บุญกุศลส่งไปให้ท่านนะ ค่ะ แล้วนี่คือคลิปดวงประจำปีพ.ศ. 2567 มาแล้วนะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกๆคนค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยค่ะ และใครที่สนใจวอลเปเปอร์เสริมดวง 199 บาทฟรีนะ เพียงแค่คุณทักมานะคะ แล้วบอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube นะคะ จะได้วอลเปเปอร์เสริมดวง 199 บาทฟรีไปเลย 1 เรื่องนะคะ ดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์หรือว่าราศีกันย์นะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะประจำปี 2567 นั่นเองนะคะ เรามาฟังกันเลยเนาะ มาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคลิปนี้คือคลิปโดยรวมนะคะ แต่ละเดือนอาจารย์จะมีคลิปแยกชี้แจงรายละเอียดอีกทีเนาะอันนี้เป็นภาพรวมทั้งปีนะ การงานของคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขออำนาจให้จงบอกหน่อยนะคะ ความสามารถและประสบการณ์ที่คุณมีนะคะ จะทำให้งานในปี 2567 ของคุณนี้ผ่านฉลุยสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเลยนะ แต่ถามว่าจะมี อุปสรรคอะไรไหมมีแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับผลกระทบจากด้านลบนะคะ จากงานที่รับผิดชอบนะ อาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยด่วนบ้างนะคะ จะต้องมีการระดมความคิด มีการวางแผน มีการประชุมกันเนาะ เพื่อให้งานเนี่ยออกมาได้ตามเป้าหมายที่ต้องการนั่นเองนะคะ โดยสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ จะเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ผิดพลาดนะทำให้งานเนี่ยมีปัญหาและส่งผลให้งานที่ทำอยู่นะราช้าไปนะคะ แต่จงเชื่อเถอะค่ะว่าความสามารถและประสบการณ์ที่คุณมีนะ จะทำให้งานของคุณผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อไป มาเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีกันย์ในปีหน้าโดยรวมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะ ในปีหน้านะคะ ปี 2567 นะ คุณยังเอาตัวรอดไปได้ในแต่ละเดือนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจผ่อนอะไรเพิ่มอีกนะ เพราะอาจจะไม่ไหวได้นะคะ อยู่ในช่วงของการประหยัดมัธยัสถ์หวงเงิน ชอบคิดเล็กคิดน้อยเรื่องเงิน ปล่อยวางบ้างก็ยังไม่ได้นะ คุณควรที่จะพยายามใช้เงินใช้จ่ายตามที่จำเป็นเท่านั้นนะ จะได้ไม่เกิดหนี้สินรุมเร้าและทำให้เศร้าใจในภายหลังนะ ถามว่าการเงินที่มีอยู่จะจัดการได้ไหมจัดการได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดให้รอบคอบเนี่ย จะจัดการเรื่องการเงินผิดพลาดแน่นอนนะ จะทำให้เกิดหนี้สินรุงรังแน่นอนนะ เงินที่เสียไปก็ไม่มีวี่แววจะได้คืนจะด้วยสินะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยังเอาตัวรอดได้ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจผ่อนอะไรเพิ่มเติมนะ ต่อไปมาเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะคะในปีหน้านะ ชาวราศีกันย์อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา ให้ไปตรวจวัดค่าสายตาอาจจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะคะ รวมถึงการทำเลสิกใครที่คิดจะทำในปีหน้ามีสิทธิ์ได้ทำนะคะ และให้ระวังอาการปวดเมื่อยบริเวณต้นคอบ่าไหล่นะ จะหันขวาทีหันซ้ายทีต้องเกร็งตามเลยเนาะ เลือดลมในร่างกายยังแข็งแรงดีนะ สามารถทำกิจกรรมหลายๆอย่างพร้อมกันได้สบายๆนะคะ ต่อไปมาเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักของคนโสดนะจ๊ะ คนโสดจ๋าปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของชาวราศีกันย์ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ชาวคนโสดราศีกันเนาะในปีหน้า คุณต้องลองออกสื่อบ้างนะ หรือว่าเที่ยวสังคม เข้าสังคมบ้าง ถ้าอยากจะโปรโมตตัวเองเรื่องความรักนะ ต้องออกสังคมบ่อยๆในปีหน้านะคะ มีเกณฑ์เป็นจังหวะและโอกาสดีนะ ที่คุณเนี่ยจะต้องเปิดใจในปีหน้าเนาะ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ จะมีการเริ่มต้นคุยกันดี แต่ว่าดูให้ดีๆนะ ดูกันให้นานๆนะ เพราะว่ามันมีอีกฝ่ายเนี่ย มีเกณฑ์ที่อีกฝ่ายเนี่ยจะนิ่งเงียบหายไปนะคะ คนโสดนะ โอ้ ถึงเวลาที่คุณจะโยนความโสดทิ้งแล้วว่า ในเมื่อหนีรักไม่พ้นก็รักมันซะเลยนะ คนโสดนะมาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนี้เขาเป็นคนยังไงนะคะ ว้าว ไม่ว่าคุณเขาเนี่ยโสดกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วมีชีวิตกับการใช้ชีวิตโสดมากๆทั้งคู่เลยนะ เคยเสียใจเรื่องความรักมา และอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่รู้สึกว่าความรักมีคุณค่าเหมือนกันนะคะ และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้แน่นอนค่ะ เป็นคนดีนะ ดีมากๆด้วยนะคะ คนโสดนะ เตรียมเปิดใจสละโสดได้เลยจ้า ต่อไปความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ ชาวราศีกันย์ความรักของคุณในปีพ.ศ. 2567 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะ คนมีคู่ เตรียมฉลองความสำเร็จความโชคดีได้เลยนะจ๊ะ ใครที่เป็นแฟนอยู่นะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน มีเกณฑ์จะได้มั่นหมายนะ หรือว่าใครที่มั่นหมายกันแล้วนะ และอยากมีลูกนะ มีเกณฑ์จะมีลูก มีเกณฑ์จะมีบุตรนะคะ in love หวานแหววมากๆเลยนะ เหมือนสมัยที่จีบกันครั้งแรกเลย เป็นความรักที่ไม่มีวันหมดโปรโมชั่นจริงๆ น่าอิจฉามากๆเลย แต่ว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาสวีทหวานกัน อาจจะต้องหันหาเวลามาสวีทหวานกันมาใส่ใจกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วจะดีนะ คนมีคู่เนาะ มาดูกันว่าคู่ของคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ โอ้ อาจจะมีการงอนกันบ้างนะ แต่ก็คิดถึงอยู่เสมอๆไม่ว่าจะทำอะไร คุณทั้งสองคนแตกต่างกันค่ะ แต่อยู่ด้วยกันได้ดีมากๆเลย ไม่แค่เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกัน เหมือนกับว่าคลั่งรักกันมากๆเลยนะ คู่ของคุณเนี่ย โอ้ ขอให้มีความสุขนะคะ ต่อไปเป็นความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ชาวราศีกันย์เนาะ บางทีอะไรที่เขาตั้งใจทำให้เนี่ย คุณก็ควรที่จะ ชมเขาบ้างก็จะดีนะ เหมือนกับยิ่งคุยยิ่งเหงา ยิ่งคุยยิ่งแบบ เหินห่างไม่ค่อยจะดูแลกันเนาะ มันมีปัญหาสะสมกันมาสักพักนึงแล้ว มีโอกาสที่คนคนนี้จะจบลงในปีหน้านะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อ๋อ ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย และก็มีใครบางคนที่ยังไม่ลืมคนเก่านะ เขายังเป็นห่วง ยังเป็นใยกับคนเก่าอยู่นะคะ เหมือนกับว่าที่เขามาคุยกับเราเนี่ย เพื่อที่จะพยายามลืมคนเก่าของเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไปกันไม่รอดนะ ต่อไปมาเป็นโชคลาภกันบ้างค่ะ มาดูกันว่าโชคลาภในปีหน้าของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีโอกาสได้ลาภลอยหรือลาภปากนะคะ โชคมาในรูปแบบของเงินของขวัญหรือรางวัลพิเศษนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าไพ่ญาณโลกมีอะไรอยากบอกอยากเตือนชาวราศีกันย์ในปีพ.ศ. 2567 กันบ้างค่ะ มีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ คู่ของคุณเป็นคู่บุญนะ ใครที่ถูกคุณหรือว่าใครที่เข้ามาหาคุณในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีนะ อย่าได้ไปเชียวนะ อย่าได้ไปเชียวนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับกลางคืนจะดีมากๆเลยนะคะ สัตว์เป็นสัตว์คู่บุญนะคะ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาที่คุ้มครองตัวคุณนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไร อยากฝากบอกถึงคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำปี 2567 บ้างค่ะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่ 17 นะ เรามาฟังข้อความจากพระแม่ถึงคุณกันเลยดีกว่าค่ะ พระแม่ตาราม้วนมวยผม ซึ่งต่างจากพระแม่การีที่ปล่อยผมสบายยาว หมายถึงความอ่อนโยนที่พระแม่มีให้กับผู้ที่ศรัทธาทำให้เราเกิดสติมีความอดทนในการดำเนินชีวิต ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าสูญเสียการควบคุมตัวเองไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะเกิดสติและกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง จงรักษาใจให้สงบ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าในอนาคตจะเกิดความสงบสุขขึ้นกับคุณ คุณจึงควรมีความหวังกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ